นี่คุณพี่คะ ทราบข่าวงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ สิบสาม หรือยังคะ งานเนี้ยแฟนพันธุ์แท้สมุนไพรอย่างคุณพี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ
โอ้ยทราบสิคะคุณน้องค่ะงานใหญ่งานดีงานปังขนาดนี้ปีที่แล้วคุณพี่ก็ไปเดินนะคะได้สมุนไพรมามีขมิ้นชันหญ้าลีแพรลางจืดมะขามป้อมดอกคำฝอย ยาดมยาอมยาหม่องสบู่สมุนไพรโลชั่นต่างๆมีกับข้าวกับปลาอุ้ยหิ้วมาจนกล้ามขึ้นเลยค่ะคุณน้องขา
งั้นปีนี้ยิ่งพลาดไม่ได้เลยนะคะคุณพี่ เพราะงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ สิบสาม ปีนี้ เขาจัดยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าเดิมด้วยนะคะ ด้วยสโลแกนที่ว่า สมุนไพรไทย เศรษฐกิจไทย อนาคตไทย ดูปากคุณน้องนะคะ สมุนไพรไทย เศรษฐกิจไทย อนาคตไทย เลิศมากๆเลยนะคะคุณพี่
อุ้ยจริงดิแล้วมีอบรมฟรีหรือเปล่าอะคะคุณน้อง
อ่ะแน่นอนค่ะ คุณพี่เปิด Facebook นะคะ ชื่องานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ สิบสาม ก็เลือกเอาเลยว่าจะอบรมวันไหนเมื่อไหร่เวลาอะไร มีมากกว่า สามสิบ หลักสูตรนะคะ แถมยังมีการตรวจรักษาโรคแบบยกโรงพยาบาลมาไว้ในงานด้วยนะคะ
อ้าวขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณน้องขา
เอาเป็นว่างานนี้นะคะ มีทั้งตลาดวิชาการ ตลาดความรู้สำหรับประชาชน ตลาดภูมิปัญญาพื้นบ้าน ผลิตภัณฑ์สมุนไพรทั้งอาหาร ยารักษาโรค เครื่องสำอาง และที่ทันสมัยเข้ากับ เอ อี ซี สุดๆ ก็ต้องนี่เลยค่ะ โซนไทย Herbs Metropolis มหานครแห่งสมุนไพรนะคะ ที่เขาเปิดโอกาสให้กับผู้ซื้อจากกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยนะคะคุณพี่ และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอินเทรนด์เอาใจคน Gen Y ที่สนใจเริ่มทำธุรกิจ เปิดโอกาสให้จองบูธในราคาย่อมเยา และก็ยังมีการสาธิตผ้าย้อมคาม การจัดสวนโหลแก้ว ที่สร้างรายได้จนกลายเป็นธุรกิจที่โด่งดังมาแล้วนะคะ แต่ถ้าใครชอบของฟรี เขาก็มีแจกนะคะ มีทั้งแจกต้นไม้ฟรี หนังสือฟรี แต่ต้องรีบๆหน่อยนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ
ดีที่สุดเลยค่ะว่าแต่งานนี้จัดขึ้นเมื่อไหร่ล่ะคะคุณน้อง
คุณพี่ตั้งใจฟังคุณน้องให้ดีๆนะคะ งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ สิบสาม จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สี่ กันยายน ที่ Impact เมืองทองธานี ฮ หกถึงแปด ค่ะ
ได้ยินแล้วใช่ไหมคะงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่สิบสามจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ Impact เมืองทองธานี ฮ หกถึงแปด หนึ่งปีมีครั้งเดียวอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะ